การจัดการสินค้าแบบรวมชุด จาก POSPAK นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่ระบบหลังบ้านนะครับ จากนั้นไปที่เมนูนะครับ ทำการเพิ่มตรงนี้นะครับ ประเภทอาหารนะครับ เลือกเป็นอาหารชุดนะครับ จากนั้น กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับ จากนั้นมาที่ด้านล่างนะครับทำการเพิ่มรายการสินค้านะครับ ที่เราจะใส่ไว้ในชุดนี้นะครับ เพิ่มแถวเอานะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใส่ราคาไปด้วยนะครับ อันนี้จำนวนรวมทั้งหมดประมาณ 284 นะครับ ผมจะขายแค่ 250 นะครับ 250 นะครับ จากนั้นใส่รูปภาพให้ด้วยนะครับ ถ้ามีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับทำการบันทึก เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ปิดได้เลยนะครับ มานี่นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัว โปรแกรมนะครับ ก็ให้ไปที่การสั่งนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูอาหารชุดนะครับ ก็จะขึ้นอาหารชุดที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรายการอาหารที่เราเพิ่มเข้าไปในชุดนี้นะครับ ก็ทำการ ชำระเงินดูนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการจัดรายการสินค้าแบบรวมชุดนะครับ